โอ้ยผลงานดีมากเลยทำแบบสุดความสามารถเหนื่อยมากเลยนะครม.ก็เหนื่อยนะครับนายกรัฐมนตรีก็เหนื่อยทำเหนื่อยมากๆเลยผมถึงบอกไงวันนี้ผมไม่ปฏิเสธนะว่าทำไมพลเอกประยุทธ์ไม่เหนื่อยพลเอกประยุทธ์เหนื่อยมากนะคุณ เขาทำเต็มที่เต็มความสามารถนะ แล้วใครมาบอกว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยนะไม่เหนื่อย มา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 พูดให้ผมได้ยินดิ นะผมจะซัดให้เขาทำเหนื่อยมากสุดความสามารถและทุ่มเทเพื่อประประชาชนจริงๆแต่คุณเข้าใจไหมคุณเคยเห็นไหมเมื่อก่อนน่ะควายอ่ะ ควายนะมันไถนานะพื้นที่นาสิบไร่มันมันไถเดือนนึง กว่าจะเสร็จแล้วมันเหนื่อยไหมมันเหนื่อยนะแต่ถามว่าควายทำสุดความสามารถไหมสุดความสามารถ ควายทำสุดความสามารถแต่กว่ามันจะไถนาเสร็จเนี่ยเดือนนึง แล้วควายตัวนี้มันเหมือนใครคุณก็ลองเปรียบเทียบดูที่ผมพูดแต่วันนี้เนี่ยเราจำเป็นต้องใช้ควายไถนาไหม ควายก็มานั่งบ่นทุกวันเลยโอ้เหนื่อยชิบหายเลยโอ้ตายสุดความสามารถนี่ไถเนี่ยเป๊ะเลยนะตามแนวคันเนี่ยเนี่ยเห็นไหมแนวดินเนี่ยไถตรงเป๊ะเลยควายทำสุดความสามารถแต่วันนี้จำเป็นต้องใช้ควายไหม แม่งเขามีรถไถเขามีคูโบต้า คนคนทำต้องเหนื่อยไหมไม่เหนื่อยนั่งกระดิกเท้าอย่างเดียวบริหารแบบง่ายๆและประสิทธิผลเนี่ยนะได้ดีกว่าควายไถนา นะทำงานแบบใช้หัว ผมถึงบอกว่าวันนี้ผู้นำประเทศมันใช้หัวหรือเปล่าหรือมันแต่ใช้แต่แรง มันใช้แรงมันเหนื่อยแน่นอนเราก็ต้องเห็นใจว่ามันเหนื่อยเพราะมันใช้แต่แรงแต่ถามว่าหัวบริหารมันมีไหมไม่มี หัวหัวสมองมันเล็กเท่านี้ แต่ไอ้ที่สำคัญเนี่ยไม่เป็นไร นะครับมันมันไม่ใช่หัวมันใช้แรงอย่างนี้มันเหนื่อยไม่เป็นไรถ้ามันลำบากคนเดียวอ่ะไม่เป็นไร นะถ้ามันน่ะนะนะมันเหี้ยคนเดียวไม่เป็นไรแต่นี่มันเอาคนไทยทั้งประเทศพลอยเหี้ยกับมันไปด้วยพลอยซวยกับมันไปด้วย ถูกป่ะ เพราะคนไทยต้องมาฝากอะไรฝากความหวังไว้กับควายตัวเนี้ยตัวเดียวเอาชิบหาย แล้วคราวนี้ <laughs> ถ้าควายเนี่ยมันบ่นน่ะมันเป็นเรื่องแปลกไหมไม่แปลกเลยครับควายบ่นว่าเหนื่อยเนี่ยแต่ควายตัวนี้มันดันเอาภาระความหวังของคนไทยทั้งประเทศขึ้นหลังมันด้วยไง ขึ้นหลังมันด้วยไง นี่แหละคือสิ่งสำคัญเลยเป็นเป็นโจทย์เลยเป็นโจทย์หลักเลยว่าทำไมเนี่ยคนไทยทั้งประเทศไม่ยอมฝากผักฝาก ภาระฝากความหวังไว้กับควายตัวนี้ตัวเดียวก็เขาไม่เชื่อมั่นในควายอ่ะว่าควายมันจะทำได้อ่ะมันบอกว่าเหนื่อย นะคนไทยทั้งประเทศก็บอกว่ามึงก็หยุดสิ หยุดไถสิ ก็เลิกไถสินะถ้าควายตัวนี้เลิกไถก็จะได้เอาคูโบต้าเนี่ยลงไปทีเดียวเลยนะประเทศมันจะได้เจริญมันจะได้จบแล้วก็ไม่เหนื่อยด้วย มันเลือกทำได้เนี่ยทำงานอ่ะคุณจะเลือกแบบเหนื่อยหรือเลือกแบบไม่เหนื่อยมันทำได้เนี่ยมันเลือกได้นี่ถูกป่ะแต่วันนี้คนไทยยังเลือกอาศัยควายไง อาศัยควายนำ อาศัยควายนำอาศัยควายทำงานวันนี้มันเลยเหนื่อย คุณไม่อาศัยเครื่องจักรทำงานอ่ะ ประเทศอื่นเนี่ยเขาอาศัยเครื่องจักรทำงานหมดแล้วเขาก็ไม่เหนื่อยดิ ประเทศมันก็พัฒนาแล้วพัฒนาอีกพัฒนาได้เร็วกว่าด้วยแต่วันนี้เรายังอาศัยควายอ่ะ คุณคิดว่าประเทศมันจะพัฒนาไปได้ไหมล่ะ ถูกป่ะพอควายมันเหนื่อยมันก็หยุดพักมันก็ขี้เกียจก็จบ แล้วประเทศมันจะ ไปวังวนไหนได้มันก็วังวนอยู่แค่ตรงเนี้ยมันวังวนอยู่ตรงเนี้ย มันก็มีควายวันนี้คนไทยอ่ะวิ่งตามควาย ชัดไหมวันนี้คนไทยอ่ะวิ่งตามควาย มีควายเป็นผู้นำ ถูกไหมผมไม่ได้เอ่ยชื่อใครเราฟ้องกูไม่ได้ด้วย ก็วิ่งตามควายอ่ะก็มีควายเป็นผู้นำอ่ะ จะให้มันทำงานเร็วได้ไงอ่ะจะให้ประเทศมันพัฒนาได้ไงอ่ะ ถูกป่ะ ชาวต่างประเทศก็มองฝรั่งมันก็มองคนไทยโอ้ buffalo leader ใช่ป่ะมีมี leader มี buffalo เป็น leader มีควายเป็นผู้นำ แต่โถกระจอก ฝรั่งก็มองก็พูดอย่างนั้นมีควายเป็นผู้นำอ่ะสุดท้ายแหละประเทศคุณก็ได้แค่นี้โดนผมหลอกแล้วหลอกอีกก็ได้แค่นี้มันจะพัฒนาได้สักเท่าไหร่เชียวประเทศนี้ถูกว่ามีควายเป็นผู้นำแล้วอีกมีหนำซ้ำเนี่ยควายเป็นผู้นำไม่เป็นไรแต่ควายมันจับปืนเป็นด้วย มันยิงปืนเป็นประเด็นเนี่ยมันสาหัสตรงนั้นแหละแม่งควายมันยิงปืนเป็นถูกป่ะ เออควายยุคไฮเทคสองพันหนึ่งเนี่ยนะสองพันยี่สิบเอ็ดเนี่ย มันยิงปืนเป็น นะมันสับไกเป็น นะครับนะมันใช้เงินเป็นด้วยนะคุณดูดิครับมันใช้เงินเป็นด้วยใช้เงินจนหมดกองคลังอ่ะ กู้เพิ่มเนี่ย นะผมถึงบอกไง ผมว่าพรรคการเมืองในสมัยหน้าเนี่ยคุณไม่ต้องหาเสียงไงแล้วนะนโยบายกู้ก้าวหน้าไปอ่ะทะลวงทะลุไปกู้ก้าวหน้านี่แหละคือนโยบายแห่งความหวังกับแจกก้าวหน้าอ่ะแจกก้าวหน้าไปอันเนี้ยประชาชนชอบ <laughs> ประชาชนชอบกู้ก้าวหน้าแจกก้าวหน้าไม่ต้องบอกหรอกว่าปาล์มราคาเท่านั้นยางพาราราคาเท่านี้ยางพาราโลละร้อยสองร้อยมึงไม่ต้องพูดละ อย่าสัญญิงสัญญาอะไรกับประชาชนเลยเพราะมึงทำไม่ได้ แล้วก็ไม่สามารถทำได้แต่สิ่งที่มึงทำได้อย่างเดียวแบบง่ายๆคือมึงแจกไงแจกก้าวหน้ากู้ก้าวหน้า หันไปทางไหนก็กูก็จะแจก นะหันไปทางไหนกูก็จะกู้ สุดท้ายเนี่ย ความซวยมันก็เกิดเกิดตกอยู่ที่ประชาชนประชาชนก็ซวย นะแต่จะมีประชาชนอีกกลุ่มหนึ่งคนที่เขาสรรเสริญโอ้ยไม่ซวย ประชาชนอีกกลุ่มโอ้ยกู้เก่งอ่ะโอ้โหแจกตลอดเลยดูงานการไม่ต้องทำเฮียแล้วแล้วกูรอแจกอย่างเดียวโอ้ยรัฐบาลชุดนี้เยี่ยมจริงๆดีจริงๆรัฐบาลชุดนี้โอ้เป็นความหวังของประชาชนประยุทธ์เหรอโอ้แจกใช่ไหมพอนึกถึงหน้าประยุทธ์ก็นึกถึงแบงค์พันแบงค์ร้อยทันทีนึกถึงหน้าประยุทธ์ก็หาแบงค์ห้าร้อยลอยมาละกูต้องได้ละนะแจกมาเถอะรับนโยบายเนี้ยดีมากๆนี่แหละจะมีคนกลุ่มหนึ่งที่สรรเสริญเนี่ยทำให้เนี่ยควายตัวนี้เขาลืมตัว แล้วมันเป็นอย่างนั้นจริงคุณมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะฮะ คุณชอบรัฐบาลแบบนี้ไหม คุณชอบรัฐบาลแบบนี้ไหมคุณคุณชอบที่จะเป็นผู้ตามควายเป็นผู้นำเนี่ยนะ Buffalo Leader เนี่ยคุณอยากมีผู้นำแบบนี้ไหมอ่ะ ผมเชื่อแน่ไม่มีใครอยากหรอก เพราะถ้าไม่ไม่ไม่เป็น Buffalo Leader เนี่ยนะคุณมันต้องคิดนโยบายต่างๆที่มันฉีกแนวที่มันสามารถพัฒนาที่มันสามารถที่จะอุ้มประเทศไทยเนี่ยให้มันไปรอดได้แล้ว วันนี้เนี่ยมันไม่มีประเทศไหนหรอกอย่านะกู้ก้าวหน้าแจกก้าวหน้าแล้วมีอีกอย่างนะฮะผมแถมให้อีกอย่างนะฮะเก็บภาษีก้าวหน้าด้วยเก็บภาษีแบบ รุดก้าวหน้าก็คือเก็บภาษีเพิ่มอะนะมันก็เข้าสู่รีดนาทาเรนน่ะนะรีดภาษีจากประชาชนเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่มีสองแล้วนะขอเพิ่มอีกสามเลยหนึ่งกู้ก้าวหน้าสองแจกก้าวหน้าสามรีดภาษีก้าวหน้ารับรองประเทศเจริญฮะ เจริญเลย แล้วมันเป็นอย่างที่ผมพูดหรือเปล่า ถ้าคนไทยนะ ไม่ตอหลดตอแหลนะ นะไม่ตอแหลแล้วก็ไม่หลงกับตรรกะแบบเร็วๆนะ คุณจะรู้เลยว่าคำคำพูดผมเนี่ยสามข้อเนี่ยมันคือสัจธรรมชีวิตจริงๆมันคือสิ่งที่คนไทยต้องเจอนะ แล้ววันนี้คนไทยก็เจอแล้วด้วยนะสามข้อนี้ถามว่ากู้ก้าวหน้าไหมวันนี้คนไทยเจอไหมเจอ ถามว่าแจกก้าวหน้าคนไทยได้รับไหม ได้รับ ถูกต้อง แล้วเนี่ยภาษีก้าวหน้าการเก็บภาษีก้าวหน้าได้เก็บไหมแน่นอนข่าวมันออกมาแล้วว่าจะเพิ่มภาษีในทุกๆตัวสินค้า สินค้าไหนมาเพิ่มก็ว่า แล้ววันนี้ Buffalo Leader ไหมก็ใช่ผมพูดไม่ผิดเลย สามสี่ ข้อนี้ ถูกป่ะ แล้ววันนี้เราเป็นคนไทยเรายอมรับได้ไหมในยุคสมัยเนี้ยสองพันยี่สิบเอ็ดเนี่ย แล้วต้องมาจำยอมกับสภาพแบบเนี้ย แล้วอะไรก็ไม่อะไรนะคุณมันมีอยู่อย่างหนึ่งไอ้ข้อที่ผมบอกว่า Buffalo Leader เออ นะมันมีคนอวยด้วยนะมันมีคนอวย Buffalo Leader นี้ด้วยว่าโอ้ไถดีจังเลยโอ้ไถเป็นแนวโอ้โหตรงเป๊ะเลยดินนี่โอ้โหมันเหมาะกับการปลูกข้าวดีเหลือเกินแม่ไถนี่เก่งกว่าไอ้เครื่องจักรอีกนะคุณไถอย่างเงี้ยไถไปเลยให้กำลังใจไถไปไถไปนานหน่อยไม่เป็นไรนะฮะนานหน่อยไม่เป็นไรไถไปนะฮะนี่มีคนอวยให้อย่างนี้อีกว่าดีอยู่แล้วผลงานที่ทำเนี่ยดีอยู่แล้ว นะครับเหนื่อยน่าสงสารน่าเห็นใจนะปาดเหงื่อไปอะไรไปจ้างโพมานะนี่ด้าโพจ้างมาจ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้นะอ่ะ คะแนนความเห็นใจให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับมีความ คะแนนความนิยมนายกรัฐมนตรีเป็นลำดับที่หนึ่งโอ้โห วันนี้สุดๆจริงๆนะครับการบริหารงานแบบนี้เนี่ยผมก็เพิ่งเคยเห็นนะครับแล้วก็ เอาละให้กำลังใจให้กำลังใจถ้าทำดีก็ให้กำลังใจเพียงแต่อย่าหันปลายกระบอกปืนมาเข่นฆ่าประชาชนเหมือนกับชาวพม่านะครับไม่เอานะฮะไม่เอาแล้ววันนี้เนี่ย คุณคิดว่าสถานการณ์บ้านเมืองไทยเนี่ยมันจะก้าวสเต็ปไปถึงจุดนั้นได้ไหมวันนี้บอกไม่ได้ บอกไม่ได้เลยแต่วันนี้เราเห็นแล้วว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาทำอะไรไม่ปรึกษาประชาชนคนไทยทั้งประเทศเลย ที่จะให้มีจุดยืนของประเทศไทยเห็นด้วยกับทหารหรือไม่เห็นด้วยกับทหารพม่าเนี่ยเขาไม่เคยปรึกษาคนไทยเลยถามว่าจริงไม่จริงอันนี้ก็คือความจริง เอาแต่ความมันเอาแต่สนุกตัวเองเอาแต่แม่งเอ้ยเลียกันไปเลียคนมีอำนาจนะครับนิสัยนี้ไม่เคยทิ้งและมันเป็นอย่างนี้จริงๆคนไทยซวยทั้งประเทศชาวพม่าทั้งประเทศมองคนไทยว่าคนไทยสนับสนุนทหารพม่าให้มาฆ่าประชาชนของพม่าวันนี้ถ้าเกิดคำพูดนี้ขึ้นมาใครจะเป็นคนรับผิดชอบ ใครจะเป็นคนรับผิดชอบ ถูกป่ะใครเป็นคนรับผิดชอบ นั่นนะก็ปัดให้คนไทยทั้งประเทศสุดท้ายคนไทยทั้งประเทศก็ซวยเพราะคนพม่าทั้งประเทศเขาบอกว่าเนี่ยคนไทยเนี่ยสนับสนุนให้ทหารพม่ามาฆ่าประชาชนชาวพม่าคุณจะ พูดคุณจะตอบชาวพม่าว่ายังไงอ่ะจุดนี้ เออช่วยตอบเขาหน่อยสิ ตอบให้เขาชื่นใจหน่อยสิว่าเออ เออมันคืออะไรอ่ะมันยังไงอ่ะ เออคุณสนับสนุนไหมตกลงอ่ะคุณสนับสนุนไหม นะ ประชาชนชาวไทยแม่งยังไม่รู้เลยแต่ไอเนี่ยสนับสนุนดีจังพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเขาก็ออกหน้าอยู่แล้วเนี่ยให้ตัวแทนกองทัพออกไปนั่งหน้าเสดอนะ สำนักข่าวต่างประเทศ กี่สำนักข่าวจับภาพชัดเจนนะครับตัวแทนประเทศไทย จะให้มีความรู้สึกยังไงอ่ะ ปลื้มปิติโอ้โหดูสิสิทธิมนุษยชนมันสนับสนุนคนฆ่าคนมันสนับสนุนอำนาจที่เหนือจากคำว่าประชาธิปไตย นะครับพยายามไม่เห็นว่าเนี่ยแหละอำนาจประชาธิปไตยแล้วอันเนี้ยชอบทำแล้วยึดอำนาจอย่างเงี้ยชอบทำแล้วยึดอำนาจเนี่ยดีแล้วแล้วมันจบไม่เคยสวยมันจบด้วยการสูญเสียมันจบด้วยคุณเห็นไหม ประชาชนต้องล้มตาย มันคือทางออกของประเทศไหนไหนไหมประเทศใดประเทศหนึ่งที่มันมีการกระทำชั่วร้ายอย่างเงี้ยมันคือทางออกของประเทศนั้นนะผมยังไม่เคยเห็นนะทางออกของประเทศไหนเลยในการใช้กำลัง แล้ววันนี้คนไทยผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองคุณดูนะครับสมานจะสมานฉันท์กับเด็ก จะสมานฉันท์กับเด็กล่าสุดคุณดูดิฮะ นะหมู่บ้านทะลุฟ้าจับไปกี่รายกันเข้าไปนะจับเอาเข้าสังเต นะครับแล้วให้ประกันตัวยอดประกันตัวไปเท่าไหร่นะลล่าสุดรู้สึกว่าระดมทุนไปได้หกล้านกว่าใช่ไหมเอาเงินไปประกันตัวคุณดูสิครับอันนี้นะ เขาไปชุมนุมกันแบบสงบนะแล้วเขาไปเรียกร้องประชาธิปไตยเรื่องอะไรก็ไม่รู้แหละเงื่อนไขต้องการประชาธิปไตยต้องการแก้ไขหนึ่งหนึ่งสองเรื่องอะไรผมไม่สนใจแต่นี่มันเป็นสิทธิ์ของเขา มันเป็นสิทธิ์ที่เขาควรจะทำได้ คุณบอกวางกรอบไว้อะไรไว้สารพัดสารเพเอาตามใจคุณนึกนะครับแต่ว่าเวลาจะไปจับกุมเขาเนี่ยหมายศาลก็ไม่มี นึกจะจับก็จับ นะครับริดรอนสิทธิมนุษยชน นะครับจับกี่คนอ่ะเห็นเขามาน้อยก็จับไปทั้งหมดอ่ะนะทั้งกระหย่อมนั่นแหละจับไปแต่วันนี้เนี่ยนะครับให้ยั้งคิดยั้งทำหน่อยนะครับตำรวจอะไรพวกนี้นะครับนะเจ้าหน้าที่บ้านเมืองยั้งคิดยั้งย้ำเขาเรียกย้ำทำอ่ะเพราะถ้าคุณไม่ยั้งคิดนะและยั้งทำนะคุณจะไม่ต่างอะไรกับทหารพม่าเลยเพราะสุดท้ายบันดาลโทสะก็ยิงหัวเขา สุดท้ายก็คนที่ยิงหัวผิดไหมวันนี้เอาผมถามจริงคนที่เผา ชาวพม่าด้วยกันผิดไหมก็ไม่ผิด กฎหมายก็เอาโทษเขาไม่ได้แต่ทั้งทั้งที่เขาฆ่าคนน่ะ เขาฆ่าชีวิตน่ะ ถูกป่ะเขาฆ่าชีวิตผู้บริสุทธิ์ไปอ่ะ วันนี้กลับกลายเป็นคนถูกแต่คนที่ตายเนี่ยกลับกลายเป็นคนผิดเช่นเดียวกันกับประเทศไทยคนที่ประท้วงเนี่ยเพื่อต้องการโอกาสดีๆ ชีวิตดีๆให้กับประชาชน ทั้งประเทศ แต่กลับกลายเขาเป็นคนผิด เขาต้องรับโทษ เพราะมาเรียกร้องให้คนทั้งประเทศเพราะฉะนั้นเขาผิด อย่างเงี้ยนะครับ แน่นอนนะมันไม่มีคำว่าพอดีอยู่แล้วอันไหนที่มันมากไปน้อยไปคุณก็มานั่งคุยกันได้นี่ว่าอันนี้เนี่ยไม่ได้นะแต่ต้องไม่ได้อันนี้เราแก้ไขได้อันนี้แก้ไม่พูดครับวันนี้สักแต่ว่าตัวเองมีอำนาจอยู่ในมือจัดการได้ก็จัดการนะครับรวบได้ก็รวบให้ถึงที่สุดก่อนสุดท้ายวันนี้ผมถามจริงๆการเคลื่อนไหวของประชาชนเนี่ยล่าสุดเนี่ยเนี่ยที่จะถึงเนี่ยวันที่สี่ของคุณตู่จตุพรพรหมพันธ์ที่ออกมานะครับระดมความคิดในการแก้ไขหาทางออกให้กับประเทศเนี่ยจะโดนอีกไหม มันจะทำอีกไหม นะจะใช้ไม้แข็งอย่างนี้ไหมหรือจะใช้ไม้แข็งเหมือนกับที่พม่าทำกัน คือปราบปรามจับกุมเลยตั้งเวทีไม่ได้ เราให้คุณให้โอกาสคุณภายในสิบห้านาที รีบย้ายตูดไปเลย รีบย้ายเนี่ยไอ้เวทีที่ชุมนุมเนี่ยรีบย้ายไปเลยให้เวลาแค่สิบห้านาทีรีบเคลียร์ถ้าไม่อย่างนั้นเราจะจับกุมตัวทันที มันจะมีอย่างนี้อีกไหม มันจะมีการจำกัดสิทธิประชาชนอย่างนี้อีกไหม คุณดูกันเอาเองนะครับนะผมพูดให้เห็นภาพแล้วนะ ว่าเหตุการณ์ต่อไปข้างหน้าเนี่ยมันไม่มีคำว่าทุเลาลงหรอกมันไม่มีคำว่าก็ยังชั่วหรอกเพราะวันนี้เนี่ยรัฐบาลที่อ้างว่ามาจากประชาชนเนี่ยเขาไม่มีการเจรจาอะไรทั้งนั้นเขาไม่มีการออมชอมและประเทศไหนก็แล้วแต่นะครับประเทศไหนก็แล้วแต่ถ้ามันไม่มีการเจรจาออมชอมหรือเจอกันครึ่งทางหรือตกลงกันได้บรรลัยทุกประเทศ บรรลัยทุกประเทศแต่คำว่าบรรลัยจะมาถึงช้าหรือเร็ว ว่ากันอีกที เอสเปกกันไม่ได้ นะคาดเดากันไม่ถูกถูกไหมเพราะฉะนั้น จะชิบหายตอนไหนอะ จะชิบหายตอนไหนไม่รู้เลยจะชิบหายตอนไหนสุดท้ายมันก็ชิบหายนั่นแหละ คุณเชื่อผมดิเพราะเขาไม่คุยอ่ะหันหลังกันให้อ่ะ นะวันนี้เขาไม่คุยอ่ะเขาไม่คุยแล้วคุณจะไปคุยอะไรกับเขาเขาคุยไม่รู้เรื่อง คุยภาษาคนไม่รู้เรื่อง วันนี้กองทัพไหนคุยคุยภาษาคนรู้เรื่องมั่งเอา นะ กองทัพอะคุยไม่รู้เรื่องนะครับแล้วก็บอกว่าเด็กๆคุยไม่รู้เรื่อง เพราะตัวเองไม่เปิดโอกาสในการเจรจาไม่เกิดเปิดโอกาสในการคุยสุดท้ายวันนี้อนาคตของชาติอนาคตของประเทศไทย จะไม่ต่างจากอนาคตของพม่า เหตุการณ์ในพม่า อาจจะนะครับหยิบยกมาใช้กับ เยาวชนคนรุ่นใหม่ในประเทศไทยก็อาจเป็นไปได้ พูดไม่ได้เลยว่าจะไม่เกิด และคาดเดาไม่ได้เลยว่าจะเกิดหรือไม่ ถูกปะเพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้ แน่นอนนะประชาชนนะคงไม่ฆ่าประชาชนด้วยกันนะถูกไหมแต่คนที่มันยึดอำนาจคนที่ได้ชื่อว่ามีอำนาจอยู่ในมือมันทำได้นี่จะทำเมื่อไหร่ก็ได้ รอแค่เวลารอแค่ให้มันเกิดความชอบธรรมแต่วันนี้เรารู้แล้วว่าประเทศไทยถือหางใคร